อาจารย์มาเงียบเลย
เยี่ยมนก แค่นกไหม ถ้าจะมีรังอยู่แถวเนี้ยโวยวายตลอด สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ร้อน
สวัสดีค่ะ
โทษครับเดี๋ยวติดไมค์ไว้เผื่อจะคุย
เฮ้ยป๋าหนูติดมาให้ดีอยู่แล้ว
มันกลับด้านเลยครับตอนตกมาอยู่แค่นี้ครับอย่างนี้นะ
อันนี้พี่มีหลอดอีกไหมคะ อ๋อโอเค
รอ
ไม่เป็นไร
รอมาตั้งแต่ผม <laughs> รอผมมาสามปี
จะทำ
บ้านพี่เขาโดนเวรคืนครับ
จะทำอะไร
เอ่อทางบ้านครับ บ้านพี่เขาอยู่แถวนี้แล้วก็โดนเวรคืนทำรถไฟครับ
อืม
ลูกบ้านลูกสาวก็โดนเวรคืน ตอนนี้ไม่มีบ้านอยู่อาศัยเพื่อนอยู่
สเปรย์เหรอคะ
ที่นี้ซื้อมาหลายปีแล้วครับผมมาสามสามปีแล้ว
เนื้อที่เท่าไหร่
ไร่ครึ่ง
รูปสี่เหลี่ยมเลยเหรอ
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมค่ะแต่ว่า
ลึกลึกกว่านิดนึง
นักว่าประมาณสี่สิบเมตรหรือประมาณเจ็ดสิบ
ถนนนะ
ถนนมาจากด้านนี้
อ๋อโอเค
แล้วก็สุดถนนนี่ไปตกคลอง
จริงๆมันเป็นถนนสาธารณะแต่ว่ามันมีบ้านมาสร้างปิดไว้
แปลงตรงที่มันหญ้าเข้มๆครับ
คือแปลงนี้เป็นแปลงข้างเคียง ทีนี้พอวัดแล้วเนี่ย ประจันหน้าถนนเป็น
เอส อี สาม
เอส อี สาม
ด้านหลังมันมีแนวคู
มันเป็นร่องน้ำเดิม สมัยโบราณเขาเอาไว้ล่องเรือ
ค่ะ แต่ถ้าหน้าแล้งก็แห้งหน้าน้ำก็มา
น้ำขึ้นน้ำลง
แสดงว่าเป็นบ้านหมู
ก็บ้านหมู
ถ้าได้มันก็มันก็ประมาณนี้
แต่ตอนนี้คือดูท่าทางพยายาม จะบิดก็คงไม่ไหว
เขียนแล้วทำไปให้ลูกให้ตัวเอง
แซกีสักสามหลุมได้ไหมคะ
มีตัวเองทำแซกีท้องมังกรลูกทำแซกีทะยาง
แพ้อย่างเลยเหรอ
ครับ ลูกสาวทำ
ที่เพิ่งทำล่าสุด
ลูกสาวครับ
ที่เขาอยากอยู่ตรงนี้
อยากอยู่ตรงนี้
คือคืออย่างนี้ค่ะพอดีมี เพื่อนสนิทมิตรสหายอยู่ที่นี่ซึ่ง ซึ่งรู้จักกันมานานมากตั้งแต่สมัยทำงานแล้วก็อยู่สบายที่สุดแล้ว กับเพื่อนคนนี้ก็เลยอยากอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
ปูนนั่นอะไร ถนนปูนอ่ะ
ก็คือถนนปูนนั้นเข้าบ้าน
บ้านที่อยู่ด้านใน
เข้าบ้านหลังนั้น
นั่นเป็นทางทางมันเป็นโครงทำไว้สาธารณะเขาก็จัดสรรที่เนี่ยคงถึงคลองเข้าเข้าไปอยู่ในเหมือนยึดเลยไงเป็นที่ชั้นเลย
จริงๆถนนเนี่ยจะไปสุดตรงคลองพอดี
ที่เห็นยอดแหลมคือมีคลองค่ะก่อนจะถึงมันมีมันมีฝั่งเป็นหมู่บ้าน อันนั้นเขาสร้างบ้านเป็นหมู่บ้านเขาหันหลังมาทางนี้
ตรงเสาที่มีไก่เนี่ยเหรอ
คลองเนี่ย
คลอง
คือคือคลองเนี่ยมันจะอยู่หลังไอ้
หลังตึกดำๆ
หลังตึกดำๆไปครับแล้วก็ขั้นระหว่างไอ้บ้านหมู่บ้านหลังคาส้มครับเป็นคลองใหญ่
คลองขั้น
ครับแต่ทีเนี้ยที่จริงมันเป็นเส้นถนนสาธารณะแต่นี้เขาไปยึดได้ที่ข้างในเขาก็เลยยึดเป็นเหมือนเป็นที่ทั้งหมดเลย
ล้อมเป็นพื้นที่ตัวเอง
เจ้าบ้านเป็นหนูสอง
ร่มหน่อยจ้า
เอาร่ม มีร่มแล้วไง <laughs> หญิงพยายามจะหาหมอนแต่ว่าไม่สำเร็จ
อยู่ติดชายทะเล
ค่ะ ยังมีกระแสลมอยู่ลมลมบกลมทะเล
ติดทะเล นี่ลมมาตรงหน้าเลยเนี่ย
ค่ะ
มาจากทิศรอบรอบทิศหนึ่ง
ที่ วัดไทจีกันตรงนั้น ตังตังวัดไทจีได้เท่าไหร่นะ
เอ่อ
ตั้งตั้งศาสตร์ตรงนี้
ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ
ถ้าที่ถ้าที่ไทจีนะคะ
ประมาณประมาณ
แกบอกแกไม่ไปไหนแกจะอยู่ตรงเนี้ย
ต้นต้น เอส อี สาม
ครับ
ครับ
ก็ตอนแรกพยายามว่าจะเข้า เอส อี สองได้ไหมแต่มันจะเอียงเยอะอยู่เหมือนกัน เอียงไปสักสิบห้าองศาได้
แล้วสุดที่สุดที่เป็นอะไร
คลองค่ะอาจารย์
เป็นคลองครับ
เป็นแนวปู
คลองคลองที่บอกว่าแนวน้ำเดิมที่แห้งที่เอา
คือ
ประมาณสองเมตรอะเนาะ
ไว้ส่งเรือ
ตั้งแต่ฤดูน้ำขึ้นน้ำลง
ส่งส่งข้าวอะค่ะ
นู่นก็คลอง
ใช่ค่ะ
เส้นเดียวกัน
ไม่ฮะอันนี้เส้นเล็กกว่าแต่ถ้าเกิดท่านอาจารย์มองจากด้านเนี้ยเป็นคลองกว้างกว่า
แต่เชื่อมกันไหม
เชื่อม
อันนี้เชื่อม
เชื่อมกัน
เชื่อม
อ่า
กันและ
เชื่อม
ไอตัวเนี้ยไปทะลุออกคลองใหญ่
อันนี้น่าจะเป็นแขนง
ค่ะแขนงคลองไปทะลุคลองใหญ่
ทำไมแถวนี้เป็นนานี่ไงดูเสาไฟฟ้ามันเลยไปอยู่ข้างตรงกลางไง
อ่า คือบ้านบ้านเพื่อนพี่เขาอยู่ฝั่งนู้นแล้วเดินมา แกเดินมาเพราะว่ามันมันไม่มีทางเข้าถ้าจะมีทางเข้าจะต้องกลบคลองถมคลองฝังฝังท่อ
ข้ามสะพานมา
นี่ที่เราอยู่นี่คลองที่ว่าอยู่ตรงนี้คลอง
อืมอืม
แต่นี่ด้านหลังเนี่ยมันจะไม่เห็นเส้นชัดๆครับเพราะว่าอย่างที่บอกน้ำมันไม่ค่อยมีบางเปลี่ยน
มันเล็ก น้ำมันแห้ง
เป็นลำราง
ค่ะ
แต่ลมอะสิ ปัญหาเรื่องลม
เมื่อกี้ยังเอื่อยอยู่เลย
ตอนเรามาไม่มีลม
ร้อนมากด้วย
ใช่ ลมเอื่อยๆบอกแล้วพออาจารย์มาเดี๋ยวฝุ่นมันจะตลบให้ดู
เออน้ำพริกเสร็จแล้ว
นี่ถึงขั้นเหงื่อไหลเข้าตา
อืม
จริงๆเราจากตรงนี้ด้วย
ค่ะ
อืม
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
อ่ะ เอ้ากระเป๋าอยู่ไหนเนี่ย ไว้บนรถอย่างเดียวเลย
ที่เดินพวงมาลัยดอกไม้อะไร ส้ม ได้ไหม ครับเชิญเลยครับด้านนี้ด้านนี้
นะ ดอกไม้ถวายพระให้เจริญรุ่งเรืองส้มจะไว้คืนนึงค่อยกินให้ร่ำรวย เงินในซองให้ไปทำบุญให้ให้พ้นทุกข์พ้นภัยทุกประการ
ไปทำบุญให้ไหม
ทำแซกีมานานแค่ไหนแล้ว
ปีปี
ตั้ง
ท้องมังกรนะคะ
อืม
ปีหกสาม ไม่กล้ากระเป๋าออก
หกสามหกสี่
ลูกสาวทำขยางเมื่อวันที่เจ็ดมีนา อันนี้ให้อาจารย์ปะเนี่ย
ของคุณทำท้องมังกร
จะได้เก็บ
ก็เกือบเกือบสองปีเนาะ
นี่เขาให้อาจารย์
อ่ะขอบคุณครับอะไรอ่ะ
อ่าพี่ตูนรับ
ขนม
เปีย
ขนมเปี๊ยะครับ
อ๋อฮะ
ตั้งเส้นตัวอะไร
เป็นยังไงบ้าง
มะนาวเอ้ยไม่ใช่น้ำผึ้งโซดา
ก็ ตอนทำ
เอ้ยไม่ใช่
ก็มีแรกก็เหมือนกับ
น้ำผึ้งมะนาว
บ้านที่อยู่เดิมคือที่ไปเรียน
เดี๋ยวก็หาหลอดให้
หลอดอยู่ข้างใน
เรียนฮวงจุ้ยที่
ไม่หมดแล้วหลอดเหลืออยู่แค่นี้ตอนนี้
โรงเรียนที่ศรีสมานค่ะประมาณสักสี่สี่ครั้งแล้วค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัดสินใจทำก็คือบ้านที่อยู่เนี่ยไม่ถูก ไม่ถูกอะไร
เออ
ไม่ถูกอะไร ไม่ถูกแล้วก็ ตัดสินใจทำแผนที่เพราะตอนนั้นก็ทราบว่าที่ตรงที่บ้านจะโดนเวียนคืนด้วยก็ไหนๆบ้านก็ไม่ถูกแล้วก็จากที่โดนเวียนคืนอะไรเงี้ยก็ตัดสินใจไปทำแผนที่เพื่ออะไรก็ก็มีข่าวดีเรื่องเวียนคืน
อืม อืม
ได้เวียนคืนก็ได้เงินมาแล้วก็
แล้วมีข่าวดีไหม
นะคะเวียนเวียนคืนไปแล้วค่ะ
อ่าได้ข่าวดีอ่า
เด้งเงิน
แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยซื้อไปก่อนก่อนที่จะ เอ่อเวียนคืนนะคะ
อ่า
ค่ะก็ที่ทำงานมาก็สะสมเงินก็มาซื้อที่อันนี้เพราะว่าเขาคิดไปโดนเวียนคืนก็อยู่ใกล้ๆกับญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม ชีวิตดีขึ้นไหมสองปีมานี้ ภาพรวม
ก็ก็ภาพรวมดีขึ้นค่ะทีนี้พอเวียนคืนแล้วเนี่ยเออ ทางทางรถไฟค่ะเขาให้เหมือนให้ราคาไม่เป็นธรรม
อืม
แต่ที่ของเราเองที่พัฒนาเป็นบ้านอะไรเงี้ยนะคะ ได้ประมาณตารางวาละประมาณแปดพัน แปดพันกว่าบาทค่ะ
อืม
แล้วก็ข้างเคียงเนี่ยเป็นผืนนา ทั้งแปลงคงเดิมนะคะก็ได้หมื่นสองตอนนี้เราก็ทำเรื่องอุทธรณ์ไปพออุทธรณ์ไปแล้วก็ส่วนของตัวบ้านเนี่ยเขาแบบเวลาตกสำรวจหลายอย่างก็พออุทธรณ์ไปเขาก็ให้เพิ่มมาค่ะประมาณสักล้านล้านเศษๆได้
อืม
ส่วนที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นราคาที่เป็นธรรมแล้ว ก็เลยตอนนี้คือทำก็ทำเรื่องกำลังรวบรวมเอกสารแล้วก็ให้ทนายปรึกษาทนายว่าจะทำเรื่องถึงศาลปกครองนะคะ
อืม
ยื่นค่ะ
โอ้ คนในครอบครัว
ค่ะ
หลังจากทำแซกี
ค่ะ
ชะตาเปลี่ยนทุกคนเลยอ่ะ
<laughs> ลูกสาวก็
อืม
ทำค่ะลูกสาวก็ปีปีฉลูค่ะ
อืม
ปีฉลู ทำสกีเขาทำงานอยู่กรุงเทพทำงานกับบริษัทท็อปเอเชียพวกเดินเรือคนจีนประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
ค่ะแต่เงินเดือนก็ยังไม่สูงสองหมื่นเจ็ดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็เช่าหอพักเป็นอพาร์ตเมนต์อยู่ก็ยังกะว่าจะซื้อคอนโดให้เขาให้ลูกสาวเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> แต่ก็ อยากให้เขามีส่วนร่วมผ่อนด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม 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 หมูอยู่หมู หมูอยู่หมู
องศาพิเศษได้ไหม
หืม
อ่ะจังหวัดเมื่อกี้บอกว่าองศาพิเศษได้ไหม
ไม่มันบิดไม่ได้
ถนนมันเล็กไป
ที่มันใหญ่ไม่พอ
มันพอมันบิดเอาทิศแล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือนบ้านมันจะ
เฉียงไปเลย
เฉียงเยอะ
เข้ามุมแรง ถ้าเกิดว่าขนาดนี้พอไหมคะ สมมติทั้งสองกลุ่ม พอไหวไหมคะ
มันต้องทำถนนเข้ามาในที่
ใช่ ต้องแบบบล็อกถนน
คือยังไงก็ต้องต่อต่อถนน
ต้องอย่างนี้เลย ต้องวาง
มันต้องวัดวัดจากจุดสุดท้ายที่ที่ถึงลานบ้านนะ ทีนี้ปัญหาเนี่ย ลมอ่ะ
เมื่อกี้มันไม่มี
จริงนะนั่งกันอยู่ตั้งแต่เช้า
ไม่มี ปลูกไผ่ได้
นี่ไงเราปลูกไผ่ได้
ทิศทางบ้านเกิดเหตุการณ์
ปลูกหลัง
ทำไม
เพราะทิศทางบ้านอื่นไม่สามารถทำได้
ต้องพูดตามภาษาว่าปกติมันไม่มี
โอ้ได้
ไม่มี
ฟังเสียง
ตั้งฉากเลย
เอทีด้วย
อืม มันเป็นลมคว่ำลงศพ แล้วก็ยังเป็นลมร้ายแปดทิศ คืออยู่ไปมันก็จะอยู่ได้แบบนั้น อืม ทำไมถึงถึงดูเป็น เอส สาม
คือพอดีมองว่ามันอาจจะมีโอกาสเพราะว่าบ้านที่ทางอื่นมัน ไม่สามารถทำได้นะเพราะว่ามันจะ ยูเทิร์นกลับเป็นตำแหน่งขอทานทั้งหมดนะฮะ เพราะว่าแนว N N E N W อะไรพวกนี้มันอยู่ด้านหลัง เพราะ S E อยู่ด้านนี้
อืม
มันมันไม่มีโอกาสเปิดบ้านได้นะยากมาก
จะปลูกบ้านใหญ่แค่ไหน
ก็ปลูกหลังเล็กๆค่ะไม่ใหญ่มาก
ประมาณบ้านบัวครับที่เขาอยากได้ชั้นเดียวใช่ไหม
เดียวค่ะ
บ้านบัว
ก็ยังคุยกับแตงว่าบ้านวัวจะได้ได้ทิศไหมอะไรเงี้ย
หมายความว่าอิงหลังทางนี้
ไม่ไม่ไม่ขนาดพี่ขนาด
เออ
อิงหลังทางนี้หันหน้าทางนี้สุสานที่ใส่อยู่ด้าน
มันลานมันไม่พอ
ไม่หมายหมายหมาย
ที่เขามีครึ่งเดียว
ไม่กำลังคุยกันไงว่ามีโอกาสไหมอย่างเงี้ย
ถึงถ้าไม่งั้นมันต้องรวมหมด
โอ้โหซื้อต่อ
ก็ไอ้บ้านวัวหัน หันนู่นนะหน้า
เอ้า
เออหน้ามันจะไปด้านนู้นนะ
มันจะไปกันใหญ่เลย
หันหลังให้ฝรั่ง
หันหลังก็เป็นหลังแทน
อืม
อ๋อใช่พอนี้ เอส อี นั่น เอส ดับเบิลยู
เป็นเหมือนก็ยูเทิร์นกลับอีกทีหนึ่ง
คือต้นทุนต้นทุนหรือแส้ใหม่เขาเนี่ยเป็นสองแปด
บ้าน
ครับ
บ้านองศาพิเศษผมดูเป็นไปได้มากที่สุด
สองห้าแปด บ้านห้าอยู่ที่ไหน
ศาลพระภูมิ
ใจลอย
อ้าวบ้านห้าไง
บ้านห้า
ก็ตั้งเสาขึ้นไปแล้วก็ไป
อยู่บ้านอยู่ตรงกลาง ฟ้าดินมันจบ
อะดูทำท่าทำท่า บ้านพลังฟ้าดินอย่างแท้จริง
คือมันมีแส้ใหม่ไม่อยากให้ไม่อยากให้ใช้แบบ เสีย
มาเสียของ
เสียพลัง
เสียของอ่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเวลานี้เวลานี้เนี่ยมัน ถ้าจะนับกันจริงๆก็คือได้ ทั้งรวมทั้งลูกสะท้อนกลับด้วย
ครับ ได้หกแปด
มันสองหกสองแปด
ใช่ครับ
ค่ะ
สองหกสองแปด
ต้องใช้ด้วย
หกแปด
สามปีที่รอคอย
มันเยอะอ่ะ ไม่มันมันได้เยอะมากไงแต่ว่าถ้าถ้าเข้ามาอยู่ตรงลมร้ายแปดทิศเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
โดนทอนไป
อืม
แล้วน้ำอีกยังควบคุมไม่ได้
ขึ้นขึ้นลงลง
เพราะ ไม่ใช่เพราะถ้าเอาเข้าจริงๆเนี่ย
น้ำเสือ
มันเป็นน้ำเสือ ทั้งแถบเลยแล้วยังเป็นน้ำหลังอีก
อ่า
เพราะว่าถ้าถ้าเป็นบ้าน ถ้าเป็นบ้านหมู
ครับ
น้ำหน้า
อืม มันก็กลับตาลปัตร
ใช่ครับ บ้านหมูต้องยังไงก็ต้องหันด้านนี้อยู่ดี
อืม มันก็กลายเป็นชัยภูมิกับตาลปัตรอีก
คือตอนนี้พี่เขาหนักใจแค่เขาอาศัยอยู่บ้านเพื่อนไม่มีบ้าน
คือมันอยู่ได้หมายถึงถ้าจะสร้างแล้วอยู่ได้แต่ว่ามันเสียของตรงที่อุตส่าห์ทำ
ใส่ทีมาแล้ว
ทำแซกี
ทำแซกีมาแล้วไง
อืม
เพราะว่าแซกีนี่มันไม่ใช่ที่เขาได้นี่มัน มันเยอะอ่ะสองหก สองแปดหกแปด อ่ะโอเค ทำ
เย้
เย้
รอมาสามปี
อ่า
แต่เป็นบ้านหมู
หมู
ตรงๆเลยนะคะ
ตรงๆเลยแต่ว่าเงื่อนไข
เห็นกระชากกาแฟ
อะไร เห็นอะไรวะ
ช่วยลุ้นช่วยลุ้นช่วยลุ้น คือที่บอกพี่เขามันข้ามลูกข้ามดอกจะใกล้ก็ไม่ใกล้ จะไกลก็ไม่ไม่ ที่มันก็เลยผ่านไปผ่านมาไม่ได้แวะนี่
โอ้ยร้อน เรามาสามไป
ไม่คือคือหลักหลัก ตัวเนี้ยเวลาที่อยู่ในถ้ำกลางลมเนี่ย พอมี ดวงมีแส้ที่ดีแข็งแรง มันให้ตั้งค่ายกล รอบรอบพื้นที่
ตั้งค่ายกลรอบพื้นที่
อืม
ด้วยการ
วางหิน
อันนี้ให้ชิดบ้านหรือวางที่
ที่
ชิดรั้วเลย
ชิดรั้วนะคะ
ชิดรั้ว ตามโหลสูเลย
เนี่ย บอกให้สร้างก็ปวด
ต้อง
ไม่หมุนละ
ต้องการก้อนหินขนาดไหนคะ
ก็ปกติ
เอาแล้ว
เออปกติแต่ ข้างหน้าบ้านทางด้านฝั่งมังกรต้องเสริมไทซาน
โอ้โหดีเนี่ย
ก็จะมีอยู่
แล้วก็เหนือประตู ก็ติด กระจก ฮะ เออ
นั่นไง หนักกว่าเดิม
ปลูกไผ่ปลูกไผ่
ต้องทำต้องทำ
ไปกด
งั้นก็
เป็นริ้วขนาด
ปลูกไผ่รอบแล้วกันทำอีกรอบนึง
อืมได้
ก็ได้ไทยเกาหลีที่แต่ละปลูกใหม่ตรงนั้นสูงนะครับ
สูงเชียว
สามเมตร
ปลูกไผ่รอบบ้าน
บ้านเซเว่นนะครับ
ไม่ใช่
รอบรอบช่วงหนิวสุยรอบรอบไปหมด
ขนาดบ้านที่ตัดสินใจนะคะ
ขนาดบ้านนะคะก็กะว่าปลูกหลังไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากค่ะ แค่ประมาณสองคนสามคน
บ้านบัวเหรอ สิบห้าคูณสิบหก
ใหญ่
ใหญ่นะ
ใหญ่ไปหรือว่าใหญ่ไป ใหญ่ไป
แต่สิบคูณสิบเอ็ดมันจะ
ใหญ่แต่เงินเข้านะมันจะเยอะนะ
เหรอคะ
พี่อยู่สามคนนะ
คือถ้าไหวถ้าไหวเนี่ยเงินเงินเข้ามันจะเยอะ
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ต้องไปแยก
ผมว่ามันมันไม่เน็ตมันไม่เน็ตดีนะห้องนอนหนึ่งมันก็จะนอนเตียงแล้วพี่จะนอนสบาย
ถ้าเล็กกว่านี้มัน
เล็กกว่านี้
จะมากเลย
แล้วพอมันเป็นทิศย่อยปุ๊บมันจะทับกันแบบเละเลย
อืม
มันจะหาเตียงนอนได้ยาก
ไม่ไหนจ้า
แล้วสองห้องนอน
เออ
พี่กับลูกนะ
ค่ะ
ลูกแล้ว
แค่สองค่ะแค่สองห้องนอน
ของแต่งของแต่งบ้านสารพัดเลยโอ้ยอยากให้
จะไม่เอา
ถ้ามันเป็น เอ็น ดับเบิลยู ใช่ไหมมันก็จะมันก็จะได้เหนือห้องหนึ่ง
ไอ้นี่อะไรอยู่ก็นั่น
งั้นเดี๋ยววางตำแหน่งต่างๆแล้วค่อยให้อาจารย์
คือลำพังลำพังลำพังเอาแค่หมายเลขประจำตัวเนี่ย แล้วพอมีมีไอ้วิชาบ้าบอเข้ามาช่วยเสริมเนี่ยนะมาสกัดเนี่ยไม่งั้นจริงๆลมแบบนี้อยู่ไม่ได้
ใกล้น้ำ
มันเป็นได้แค่ แค่ชีวิตแค่แบบหากินแบบชาวประมง
หากินแบบชาวประมง
มันเป็นช่องลม อืม แต่พอเนี่ยพอนับนับไปปั๊บเนี่ยพอให้อยู่บ้านหมูเนี่ย หนูหมู
หนูหมูวัว
อ่าเขาเป็นหนูหมูไงแล้วเป็นสองหก
ค่ะ
นะแล้ว แซ่แซกีสองหกสองแปดหกแปด มันเยอะพอที่จะกลบ แต่ต้องวางหินรอบทิศสกัด ซึ่งเวลาจะวางเนี่ย ต้องมีเลิก เพราะว่ามันใช้อาถรรพ์
โอเค
อืม
งั้นเอาไว้บ้านเสร็จแล้วค่อยมาขอ
เอามากองไว้แล้วแล้วเริ่มเลิกก็คือลูกแรก เสร็จเมื่อไหร่ก็ช่างแต่ลูกแรกที่เริ่มวางจะต้อง ต้องขอเวลา
ค่ะ
อืม แล้วส่วนข้างในก็เดี๋ยวดูตามแบบตามอะไรว่าไปอีกทีหนึ่ง
ก็เดี๋ยวก้อยก้อยออกแบบให้ก่อนแล้วให้อาจารย์ดูก่อน
ได้ แล้วก็ เขาใช้ได้ทุกทิศเพราะนั้น มันต้องเป็นแบบ ที่ให้ประโยชน์สูงสุดอ่ะ คือไขว้ไขว้ได้หมดเลยทั้งทั้งตะวันออกทั้งตะวันตกสุดแท้แต่แต่ต้องดูข้างใน แล้วอย่า พยายามตัดส้วมออกให้ได้
ก็ตามหลักอะส้วมนอกครัวนอก
ก็นั่นแหละพยายามตัดออกให้ได้คือตอนนี้เขาใช้ได้ทั้งหมดแปดทิศแล้ว
แล้วต้องขุดขุดน้ำเหมือนเดิมใช่ไหมอาจารย์ น้ำหน้า
ใช้น้ำอาถรรพ์ล้างไปเลย เออตั้งน้ำอาถรรพ์เอา อืม
น้ำอาถรรพ์อาจารย์กำหนดไหนเลย หรือว่าเดี๋ยวรอดูแปลน
รอดูแปลนก่อนเพราะว่า W มันไปอยู่ข้างหลัง
ได้ค่ะอาจจะต้องเป็น E แทน
อ่า
ต้องเป็น E เพราะ E ด้านหน้า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตีผังให้อาจารย์แล้วพรุ่งนี้อาจารย์ก็เลือก
E E ได้พี่เพราะมันอยู่ฝั่งมังกรพอดี
เออ
E หนึ่ง
ได้ครับ
ได้
แล้วไม่ไม่ต้องมีมีน้ำพุด้าน แปดแปดไอ้แปดคู่หน้าเลยครับ
ไม่ต้อง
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 ตัวนี้
ใช้
เคล็ดน้ำใน
เคล็ดน้ำใน
แปดน้ำ
ใช้น้ำใน
ยังไม่น้ำให้อาจารย์
เรื่องเรื่องวางเพชรเดี๋ยวว่ากันเอาตำแหน่งก่อน
ใช่ ตอนนี้เอาตำแหน่งเอาออกแบบก่อน แล้วเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วถึงค่อยลงเคล็ดดีกว่า เพราะต้องต้องกลับมาตรวจอีกทีนึง คือปัญหาเนี่ยที่ที่กลัวคือกลัวองศา เคลื่อน
อาจารย์อาจารย์คะอันนี้อาจารย์อนุญาตให้เข้า
อยู่ยุคเก้าได้หรือว่าต้องอยู่ยุคแปดให้เสร็จก่อนยุคแปด
โอ้ย แซกีระดับนี้แล้วก้าวหนุนอย่างเดียวก้าวไม่ทำลายแล้วเมื่อวานก็พูดไปแล้ว
ที่แล้ว สองแปดเก้า สองเก้า
ได้ค่ะ
ได้หมดแล้วก็ได้ใช้
คือเวลาเราเข้าสู่ยุคเก้าเนี่ยเข้าเข้าสู่ยุคตัวช่วยเนี่ยมันช่วยให้ซวยกับช่วยให้รวยมันมีอยู่สองช่วย แล้วโดยโดย original มันถ้าเฮงซวยมันก็ช่วยให้เฮงซวย มันอยู่ตรงก้าวที่เราจะเข้าไปสู่เวลานั้นเนี่ยเราเข้าไปด้วย
ความพร้อม
ช่วงเวลา
ความพร้อมความเป็นมงคลหรือเปล่าพอเข้าไปปั๊บมันก็
ที่ หมุน
ทันที
เหมือนเหมือนท่านอาจารย์บอกมันไม่มีมันไม่มีกลางใช่ไหมมันดีก็มีดีกับไม่ดี
ไม่มีมันไม่มีกลาง
เหมือนทางฮวงจุ้ย
ไม่มีมันเป็นธรรมชาติของมันในจักรวาลเข้าไปในโซนเนี้ยโซนที่มีพลังหมายเลขเก้าเนี่ย ถ้าเฮงซวยมันก็ทำลายเลยแต่ถ้าดีมันก็ส่งเลยมันอยู่มีแค่นั้นเพราะนั้นอยู่ตรงที่ก่อนที่เราจะเข้าไปแล้วเข้าไปจังหวะที่เข้าเราเข้าแบบไหน
อืม
เหมือนเกิดใหม่อ่ะ
ค่ะแต่ดาวบ้านนี้เขียนดาวยุคแปดไว้นะคะเขียนเป็นดาวยุคแปดนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ไม่เกี่ยวกัน
โอเค
ให้เปิดมิติเนี้ย
ได้ค่ะ
อืมยังไงก็ยังยังยังควรจะเปิดมิติแปดไม่ควรเปิดมิติเก้า
โอเคเปิดมิติแปดแต่ถ้าเข้าอยู่ในยุคเก้าก็ถือว่าแซกีแปดเสริม
ส่งตลอด
ให้พลังอยู่แล้วเพราะว่าดาวเก้าเป็นตัวช่วย
อย่างอย่างน้อยอย่างน้อยยี่สิบปี
ค่ะ
ลูกเขาก็ได้เพราะเนี่ยพอดูแล้วบอกโอ้โหทุกคนเลย
หนุนครบ
หนุนครบหมดเลยจังหวะนี้ ไม่ต้องเอาคนอื่นนะเอาแค่เฉพาะแค่ในในในครอบครัวใกล้
อืม
ใกล้ตัว
ค่ะ
นี่แหละแค่นี้อย่างเงี้ยอาจารย์ก็ถือว่าอาจารย์ทำบุญแล้ว
<laughs>
เพราะมันก็ช่วยได้หลายคนแล้ว
ค่ะ โอเคเพราะจริงๆพี่เขาอยากจะสร้างบ้านเพราะก็อยากจะให้ลูกกลับมาอยู่แหละ
อืม โอเคนะพอใจนะ
เอาละ
ไม่ได้เอาใจนะนี่เอาจริง
<laughs>
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะ
ขออนุญาต
ให้
โอเคเดี๋ยวยังไงค่อยให้ป๋าส่งข่าวมาแล้วกันนะ
ตอนนี้ถ้าเกิดลูกสาวเขาจะทำงานอยู่กรุงเทพ
อืม
อาจารย์อยู่
ถ้าคนกับบ้านรวมกัน มันก็ยังเหลือเยอะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นที่ที่ยอมนี่เพราะต้นทุน ไม่เหมือนกันถ้าคุณไม่มีต้นทุนเลยคุณติดลบแน่นอน แต่ถ้าคุณมีมีต้นทุนยังไงก็ยังเหลือ มากมาย แต่ถ้าถ้าถ้าเกิดสมมุติ เป็นอายุน้อยๆต้องพูดอีกอย่างต้องแนะนำอีกอย่างหนึ่ง จะก๊อปปี้กันไม่ได้ถึงแม้เป็นหมายเลขสองเหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่เขายังต้องทำสิ่งที่เขายังต้องต้องดำเนินต่อแต่ตรงนี้เขาต้องการความสุขความสงบ
อืม
ต้องการลูกหลาน
ความมั่นคง
อ่าความมั่นคงมันไม่เหมือนกัน
นั้นธุรกิจใหญ่
อ่า
เล่น